จริงแล้วถ้ารวมทั้งหมด
กันเลยคนละกล่อง
วันหนึ่งจะออก20หน้าค่ะ ถ้าจริงๆแล้วมันประมาณ30ใช่ไหมตูน
โอ้โฮ 20 หน้าเลยเหรอ
หน้าจริงจะมี30ค่ะ แต่จะออกได้แค่ 20เอาไม่ทัน
โอ้โฮ จริง ๆ ร้านนี้ก็จะมีก๋วยเตี๋ยวหลอดนี่
ชิ้นละ10
20 หน้า
ลุยสวนค่ะ
เออ พูดผิด
ชิ้น
ก๋วยเตี๋ยวลุยสวน
20หน้ามีทุกวันค่ะ20หน้าจะมีทุกวันเลย
ก๋วยเตี๋ยวลุยสวนนะครับ โอ้โฮ มี 20 หน้าทุกวันนะครับ อยากจะมาลองลิ้มรสก็มาที่นี่ครับ ตลาดเซฟวันนะครับ โคราชนะครับ ขอบคุณนะครับจากชุมพวง
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
อืม อยู่หน้าร้านก๋วยเตี๋ยวหลอดนะครับ ของตลาดเซฟวันนะครับ
ลุยสวนค่ะลูกค้า
โอ๊ย อีกแล้ว ก๋วยเตี๋ยวลุยสวน อุ๊ย เห็นทรงทีไรจะไปกินก๋วยเตี๋ยวหลอดอยู่เรื่อยเลย
จ้าใช่จ้ะ ก็อยากทำนะคะ แต่ว่าเอาไม่ทันค่ะ ก๋วยเตี๋ยวหลอดเราก็ทำได้
เออๆ
แต่ว่ามันต้องมีเตาไงคะที่เซฟวันเขา
ก๋วยเตี๋ยวลุยสวน ก๋วยเตี๋ยวลุยสวนเฮ้ยของพี่เป็นยังไง
ให้พื้นที่เราแค่นี้
จิตใจใฝ่ถึงก๋วยเตี๋ยวหลอดเป็นยังไงเนี่ย เออก๋วยเตี๋ยวลุยสวนครับที่นี่ทำวันหนึ่ง
ค่ะ
20 หน้า 30 หน้านะ
ใช่ค่ะ
เยอะมากนะครับ
ถ้าทุกวันจะมี20หน้าเป๊ะเลยค่ะ
โอ้โฮนี่ผมว่าปั้นหนึ่งวันหนึ่ง วันหนึ่งกี่อันเนี่ย
ประมาณ1,500 บาท
โอ้โฮ 1,500 ชิ้นไหม 1,500 ชิ้นเหรอ?
ก็ถ้า ใช่ค่ะ1,500ชิ้น
โอ้โฮ
ถ้าทันนะคะ ถ้าไม่ทันก็จะได้อยู่ประมาณ1,000ชิ้น
1,000 ชิ้นโอ้โฮวันหนึ่งปั้น
แต่วันนี้ 1,500เกินแล้วค่ะวันนี้
โอ้โฮ
เพราะวันนี้มาแต่วัน
ดูกันเพลิน ๆ เลยครับ แล้วก็จะมีน้ำราดด้วยนะครับ มีน้ำราดฝั่งโน้นนะครับ เดี๋ยวให้ดูพี่เขาทำน้ำราด นี่ก็ลูกค้าก็จะเลือกนะก๋วยเตี๋ยวลุยสวน มีหลายไส้นะครับ เดี๋ยวให้ดูนิดหนึ่ง
หมูนุ่มอร่อยนะคะลูกค้าจ๋าหมูนุ่มอร่อยมาก
มีทูน่า ปูอัด สาหร่าย มีหมูนุ่มด้วยนะครับ
ปูอัดอยู่ตรงนี้
โบโลน่าหมูยอนะครับ โอ๊ย เพียบ
ลูกค้าจ๋า
นี่มาเติมมาเรื่อยๆ
ลูกค้าชิมได้นะคะ
มันก็จะมีพี่ข้างหลังแกกำลัง
หมูนุ่มอยู่ไหน
ก็ทำไส้อีกเหมือนกันนะครับ 2 ท่านเลย โอ้ หมูนุ่มหมูนุ่ม
หมูนุ่มอยู่นี่นะคะลูกค้าจ๋าลูกค้ายังไม่ได้
นี่คือไส้หมูนุ่มอุ๊ยน่ากินน่ากินน่ากิน
ใช่ไหมคะ
นะครับ อยู่ที่ตลาดเซฟวันครับ ร้านเปิดตั้งแต่กี่โมงครับเนี่ย
ตั้งแต่บ่ายสาม บ่ายสามครึ่งค่ะลูกค้า
ร้านเปิดตั้งแต่ 3 โมง เอ๊ย บ่าย 3 ครึ่งนะครับ 15:30 น.นะครับ
ค่ะ
จนถึงประมาณ
5 ทุ่มเลยค่ะลูกค้า
5 ทุ่มเลยเหรอ โอ้โฮ
5 ทุ่มเลยค่ะ ถ้า
ถึง 5 ทุ่ม 4-5 ทุ่มเลยนะครับ โอ้โฮ
เราจะเอาลูกของมาเยอะมากค่ะ
ก็วันหนึ่งเป็นพันอันน่ะ เอาคิดดูเถอะ แม่ ขายอย่างดีเลย สาขาเดียวไหมครับเนี่ย มีกี่สาขาครับ
สาขาเดียวค่ะลูกค้า
มีสาขาเดียวนะครับในเซฟวันนะครับ
ปาลาวีมีเจ้าเดียวค่ะ
ปารวี
แต่ก่อนก็มีคนอื่นมาขาย
ก๋วยเตี๋ยวลุยสวน นะครับทำไม่เยอะหรอกวันละพันกว่าอันเอง
ค่ะไม่เยอะทำได้แค่นี้ค่ะ
<laughs> โอ้โฮบ้านผมเรียกว่าเยอะมากครับแบบนี้ <laughs> โอ้โฮเยอะมากนะครับ
เต็มที่แค่1,500 ชิ้นค่ะเต็มที่
ขายกันทีเป็นพันๆชิ้นนี่ไม่ธรรมดา นะครับ
คุณมาจากไหนคะ
โอ้โฮ โคราชนี่แหละครับเพจจารย์แซ่บนะครับ
ค่ะ
จารย์แซ่บ zabtalon ครับ เอาล่ะเดี๋ยวจะ ไปทางอื่นแล้วนะเดี๋ยวจะไปทางอื่นนะ
อันนี้ไข่มังกร ทานไหมคะ จะได้รู้ว่าอร่อยไหม ทานได้นะคะ
<laughs> ดูนะครับนี่
ทานได้นะคะคุณทานได้นะคะเรายินดีให้
ชิ้น อันนะ